จากเรื่องราวประเด็นร้อนนะครับเรื่องราวของการบ้านการเมืองทีนี้เราไปดูประเด็นร้อนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของชาวบ้าน และผมเองก็ให้ความสนใจกับเรื่องราวของการรุกป่า ถ้าเผื่อใครที่เป็นแฟนรายการนะฮะจะรู้ว่าผมให้ความสนใจต่อเรื่องราวของการรุกป่าอุทยานแห่งชาติเป็นอย่างมากเพราะว่าเจอปัญหาทั้งในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีที่วังน้ำเขียวแล้วก็เกือบทั่วประเทศไทยแหละครับเนื่องจากว่ามีคนที่อยู่บ้านหน้าหมื่นนะครับไปรุกทั้งที่รู้ว่าทำไม่ได้แต่ก็ ความอยากมีอยากเป็นอยากได้ก็เข้าไปรุกที่ดังกล่าวครับ <coughs> และก็โดยเฉพาะก็จะยืมมือชาวบ้านนะครับเข้าไปรุกนะครับเพื่อที่จะทำให้ นายทุนนี้ได้ประโยชน์ครับ ล่าสุดนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่ที่ทางด้านลำปางภาคเหนือครับ เราไปดูกันนะครับก็คือนายทุนยืมมือชาวบ้านรุกป่านะครับ และก็ซื้อต่อในราคาถูกจากชาวบ้านครับชาวบ้านก็รับ2เด้งเด้งแรกก็คือรับจ้างรุกป่าเร่ง2คือขายที่ให้แก่นายทุนครับ เมื่อวานนี้ 26 พฤศจิกายนครับนายสมศักดิ์สกุลวรรณรักษ์ครับคนนี้เป็นใครล่ะครับคนนี้ก็เป็นผู้ในการสำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 3 ลำปางครับได้สั่งการให้นายเรวัตเบียงทองนะครับผู้ในการศูนย์ป่าไม้ลำปางนายเกษมคำมาผอ.ส่วนป้องกันรักษาป่าและก็ควบคุมไฟป่าและก็มอบหมายให้นายสินทบเรือนมั่นหัวหน้าฝ่ายป้องกันและก็รักษาป่านำชุดปฏิบัติการพิเศษป่าไม้ลำปางครับและก็เจ้าที่หน่วยป้องกันและก็พัฒนาป่าไม้ห้างฉัตรนะครับแม่ยาวตำรวจอีกครับนะฮะตำรวจทั้งตชด.ทั้งตำรวจปทส.ครับและก็ฝ่ายปกครองด้วยของอำเภอห้างฉัตรรวมและกว่า50นายครับเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติแม่ยามนะฮะ ท้องที่บ้านแม่ยามเหนือหมู่8ตำบลเมืองยาวอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางครับซึ่งก็อยู่ห่างจากหมู่บ้านราวๆนะครับ 3-4 กิโลเมตรครับและก็อยู่ติดเชิงเขาเกือบถึงเขตติดต่อป่าอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล เมื่อไปถึงนะครับทางด้านเจ้าที่เองก็ได้มีการกระจายกำลังเข้าตรวจสอบพร้อมกันทั้งหมด9จุดครับเพราะว่าพื้นที่เกิดเหตุทั้ง9จุดมี ล้อมรั้วลวดหนามครับ <coughs> มีการกั้นประตูเข้าออกมีการปลูกสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆไม่ว่าจะเป็นบ้านพักกระท่อมโรงจอดรถ ค่อนข้างจะมั่นคงแข็งแรงครับรวมไปถึงโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ต่างๆกระจายไปทั่วพื้นที่ครับแม่เหมือนหนึ่งว่าเป็นที่ของตนเองเลยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีการพบว่ามีการปลูกพืชสวนและก็มีการแผ้วถางป่าครับรวมไปถึงการตัดต้นไม้ขนาดใหญ่ซึ่งส่วนใหญ่เป็นไม้หวงห้ามด้วยทั้งไม้ประดู่ป่านะครับไม้ประดู่ป่าไม้พลวงหรือว่าทางภาคเหนือเนี่ยเขาเรียกว่าต้นตองตึงครับ ถูกโค่นล้มเหลือแต่ตอครับนับร้อยต้นเลยครับส่วนไม้ท่อนที่ถูกตัดพบว่ามีการเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่ไปเกือบทั้งหมดเหลือเพียงแค่ไม่กี่สิบท่อนครับ ทางด้านเจ้าที่เองก็ได้มีการกระจายนะครับ กำลังนี้ออกตรวจสอบและก็ตรวจยึดไม้ที่เหลือทั้งหมดครับรวมถึงความแล้วก็รวมถึงสามารถควบคุมตัว ผู้ชายไว้2คนครับในพื้นที่มาทราบว่าเป็นชาวบ้านที่เข้ามาจับจองพื้นที่และก็แผ้วถางป่าก่อนจะ ปลูกสร้างเพื่อพักอาศัยครับและก็ทำสวนทำไร่ นำตัวนี้ส่งให้แก่ร้อยเวรสอบสวนของสถานีตำรวจภูธรเมืองยาวอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางดำเนินคดีตามกฎหมายครับ ทีนี้ตำรวจเองทางด้านเจ้าที่ป่าไม้เองเขาก็มีการสอบสวนทางลับนะฮะทางลับ นะฮะทางลับนี่ก็คือ ความลับกับของลับนี่ก็ต่างกันนะฮะความลับนี่ถ้าเปิดเผยแล้วก็ไม่ใช่ความลับแต่ว่าของลับนี่ถึงจะเปิดเผยไปก็ยังเป็นของลับอยู่นะครับ จากการสอบสวนทางลับของเจ้าที่ทราบว่าก่อนหน้านี้ครับมีกลุ่มทุนนี้ครับได้ไปว่าจ้างให้ชาวบ้านเข้าไปบุกรุกป่าและก็แผ้วถางจับจองพื้นที่ครับโดยมีการล้อมรั้วลวดหนามก่อนที่จะบุกรุกพื้นที่ป่าเข้าไปเรื่อยๆครับเรียกว่าได้คืบจะเอาศอกได้ศอกจะเอาวาจะได้วาจะเอาโยชน์แหละครับผมขยาย จาก1ไร่2ไร่กลายเป็น5ไร่ถึง10ไร่แล้วก็มีการตัดไม้ขนาดใหญ่ออกจากป่าครับจากนั้นก็มีการซื้อขายพื้นที่บุกรุกในราคาถูกๆครับเมื่อเจ้าที่ทราบข้อมูลแล้วจึงได้มีการติดตามความเคลื่อนไหวและก็มีการระดมกำลังเข้าตรวจยึดพื้นที่พร้อมกับควบคุมตัวผู้บุกรุกได้2คน พร้อมทั้งได้มีการสอบสวนหาไม้ท่อนที่ถูก ชักลากออกจากพื้นที่ด้วยว่าขณะนี้ครับถูกชักลากนำไปไว้ที่ไหนครับและก็เร่งติดตามหากลุ่มทุนที่อยู่เบื้องหลังมาดำเนินคดีต่อไปครับนี่ก็เป็นความ คืบหน้านะครับของการบุกรุกแต่ก็ใช้วิธีการแบบเดิมๆนะครับก็คือจ้างชาวบ้านบุกรุกป่าและก็เข้าไป เวลาถูกจับกุมมาก็ชาวบ้านก็รับบาปไปครับว่าเป็นผู้บุกรุกแต่ว่านายทุนก็รอดครับนะฮะเป็นอย่างนี้ครับนี่ก็เป็นเรื่องแรกนะครับที่เกิดขึ้นอยู่ที่ลำปางภาคเหนือ ไปอีกเรื่องหนึ่งครับจากทุกข์ของ <coughs> จากทุกข์ของป่าไม้มาทุกข์ของชาวบ้านครับ จากทางด้านลำปางเรามาที่ทางด้าน บุรีรัมย์ครับเรื่องราวของชาวนา นอกจากจะโดนข้อหาคือ <coughs> โดนข้อหาก็คือว่ามีการนำเอาข้าวมาผึ่งแดดตากแดดนะครับกลางถนนแล้วครับแล้วก็มีเสียงโจมตีนะครับว่าทำให้เกิดอุบัติเหตุ ชาวนาก็โอดครวญบอกว่าก็ขอเวลาเพียงแค่ปีละ3 ถึง 3 วันถึง 5 วันนะครับช่วยน้อยอย่าเพิ่งต่อว่าต่อขานกันทางนู้นก็พยายามที่จะหากรวยครับมาวางเอาไว้เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุครับ แต่ก็มีเหตุเกิดซ้ำซ้อนทีนี้ครับ นั่นคือ มีคนไปขโมยข้าวที่ตากเอาไว้ทีนี้ครับโอ้ย บ้านเรานะครับ เขาปลูกข้าวก็เหนื่อยพอแรงแล้วเอาข้าวมาตากก็ยังโดนด่าและยังโดนขโมยอีกโอ้ย ปวดหัวนำครับพี่น้องครับ เป็นตะเมื่อยแทน ชาวนาผวาครับ เฝ้าข้าวทั้งวันทั้งคืนตำรวจเร่งล่าแก๊งโจขับกระบะแต่งซิ่งขโมยตะเวนขโมยข้าวเปลือกที่ตากอยู่ริมทางครับ เฮ้ยเนาะเมื่อยแทน ครับทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์ก็รายงานบอกว่าจากกรณีที่แก๊งวัยรุ่นนะครับขับรถกระบะแต่งซิ่งมาตระเวนขโมยข้าวเปลือกของนายปัญญาเชนประโคนอายุ 47 ปีครับและก็นางสาวลันทราวิงประโคนอายุ 45 ปีซึ่งก็เป็นสามีภรรยา ชาวนาบ้านปังกูที่ตากไล่ความชื้นไว้ที่บริเวณถนนสายบ้านหัวเสือปังกูตำบลปังกูอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับหายไป1ตันครับเมื่อคืนวันที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ล่าสุดนี้ทางด้านเจ้าที่ชุดสืบสวนนะครับทางด้านเจ้าที่ชุดสืบสวน ก็ได้ลงพื้นที่หาข้อมูลหลักฐานครับพร้อมกับไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่ใกล้เคียงที่คาดว่าคนร้ายนะครับจะขับรถผ่านเพื่อเป็นเบาะแสในการติดตามจับกุมตัวนะครับแก๊งคนร้ายดังกล่าวมาดำเนินคดีเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นคนนอกพื้นที่ครับ และก็น่าจะเคยก่อเหตุในลักษณะเดียวกันนี้มานานแล้วครับจึงเตือนให้ชาวนานี้ระมัดระวังด้วยครับ ในขณะที่ชาวนาในพื้นที่เองก็จำเป็นแหละครับต้องนำข้าวเปลือกไปตากอยู่ที่ริมทางเพื่อลดความชื้นเพราะว่าไม่มีสถานที่ตากนะครับและก็ได้มีการผลัดเปลี่ยนเฝ้าข้าวที่ตากไว้ทั้งกลางวันและกลางคืนครับเพื่อป้องกันไม่ให้คนหน้ามึนนะครับไปหรือว่าคนร้ายนี่มาลักขโมยซ้ำเติมอีกครับนะฮะ โดยทางด้านนักข่าวเองก็ไปสอบถามนะครับไปสอบถามกับทางด้านชาวนานะฮะก็คือชาวบ้านนะครับก็คือนายตินประวิทย์หอมดวง ชาวนาที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่าคืนเกิดเหตุนี้ตนเองก็ขับรถมาจากบ้านโคกสะอาดจะเข้าไปที่ตัวอำเภอประโคนชัยมองไปก็เห็นกลุ่มวัยรุ่นคุณพร 5-6 คนนะครับมีทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับกำลังทำความชั่วอยู่ครับช่วยกันกรอกข้าวเปลือกใส่กระสอบข้าวขึ้นรถกระบะลักษณะเป็นรถแต่งซิ่งตอนแรกไม่คิดว่าจะเป็นคนร้ายนะครับ จนกระทั่งมารู้ภายหลังก็สงสารเจ้าของข้าวเพราะว่ากว่าจะได้ข้าวมาก็ยากเย็นแสนเข็ญแล้วครับแล้วก็เจอทั้งภัยแล้งเจอทั้งน้ำท่วมเอามาตากผึ่งแดดก็โดนด่าอีกครับแล้วก็ยังมาโดนขโมยข้าวอีกโอ้ยครับเกิดเป็นชาวนาแท้จริงแสนลำบากครับ จึงอยากฝากไปถึงกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุว่าให้นึกถึงหัวอกชาวนาด้วยเอาอกเราไปใส่อกเขาเอาอกเขามาใส่อกเราครับถ้าเผื่อพ่อแม่พี่น้องของตัวเองจะรู้สึกอย่างไรที่โดนกระทำอย่างนี้ครับถ้าเผื่อไม่มีเงินก็ควรจะไปรับจ้างหาเงินไม่ควรจะมาทำแบบนี้ซ้ำเติมชาวนาครับทางนี้ก็อยากจะฝากให้ทางตำรวจครับเร่งติดตามคนร้ายโดยด่วนครับไม่ให้ไปก่อเหตุกับ พื้นที่อื่นด้วยครับนี่คนแรกนายตินประวิทย์หอมดวงนะครับคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังครับ ในขณะเดียวกันทีนี้ครับทางด้านนายเขียวนะครับ นายเขียวนี่ไม่ใช่หัวหน้าเขียวนะครับที่เพิ่งย้ายมาเป็นพมจ.อุบลเรานะครับหัวหน้าเขียวนี่เขาย้ายกลับมาแล้วนะแต่ก่อนนี้เป็นเจ้าที่พมจ.อยู่ที่อุบลเราและก็เติบโตในอาชีพราชการตอนนี้กลับมาแล้วหัวหน้าเขียวเรานะครับกลับมาเป็นพมจ.จังหวัดอุบลราชธานีน้องๆก็ดีอกดีใจแม่เรียกว่า บอกว่าอารมณ์สนุกกลับคืนมาแล้วหัวหน้าเขียวนี่เป็นคนที่อัธยาศัยดีมากนะครับแต่นี่คือนายเขียวครับปลีประโคนครับเป็นชาวบ้านปังกูก็บอกว่าหลังเกิดเหตุลักขโมยข้าวเปลือกที่ตากไว้ตามริมทางนะครับชาวนาคนอื่นก็ระมัดระวังกาดสูงมากขึ้นครับพร้อมกับมีการผลัดเปลี่ยนมาทำหน้าที่เฝ้าเวรยามข้าวเปลือกที่ตากไว้ครับทั้งกลางวันกลางคืนเพราะเกรงว่าจะมีคนหน้ามึนหน้าด้านครับเป็นคนร้ายมาลักขโมยอีกครับมาซ้ำเติมนะครับ ไม่อยากร้องเพลงของทางด้าน <laughs> ธเนศวรางกุลนุเคราะห์นะครับขอบคุณที่ซ้ำเติมไม่ใช่ครับนะฮะ นี่ชาวบ้านเขาเองก็โอดครวญมานะครับไม่รู้ว่าคนร้ายนี่จะรับฟังอยู่บ้างหรือเปล่านะครับว่า ถ้าเผื่อเป็นพ่อแม่เรานะครับจะรู้สึกอย่างไรทำนามาทั้งปีนะครับแล้วก็นำ ข้าวมาตากแล้วก็โดนขโมยนะครับ นะครับ เจ็บปวดรวดร้าวนะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่อยากจะมีบ้านนะครับแนะนำไปเลยครับไปที่ทางด้านเจริญทรัพย์ครับตอนนี้เจริญทรัพย์เขาเองก็มีโครงการ เขาเรียกว่าเจริญทรัพย์ โมเดิร์นครับโครงการ 2 และก็โครงการ 3 เกิดขึ้นครับแล้วก็โครงการนี้นะฮะ โครงการ 2 นี้เกิดขึ้นอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับเยื้องๆกับโตโยต้าดีเยี่ยมครับส่วนโครงการ 3 ก็อยู่ที่ทางด้านบ้านจันทร์วารินชำราบทางไปจังหวัดศรีสะเกษครับ สำหรับเจริญทรัพย์โครงการแรกครับเป็นเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการแรกนี้อยู่ที่หน้าวัดบ้านตำแยนะครับทั้งหมด125 หลังซึ่งตอนนี้ก็มีคนจับจองไปแล้ว80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับทางด้านคุณเกตเองก็เห็นความต้องการของผู้ซื้อคุณลูกค้านะครับในพื้นที่ ว่ามีความต้องการอย่างไรก็เลยมีการสร้างเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ 2 ซอยรุ่งโรจน์ทั้งหมด25 หลังนะครับแล้วก็ที่บ้านจันทร์นี้ทั้งหมด85 หลังโดยมีการปรับเปลี่ยนตัวบ้านเล็กน้อยครับเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้ซื้อคุณลูกค้าครับนั่นคือหลังคานะครับจะเป็นทรงปั้นหยาครับแล้วก็สีหลังคาก็จะเปลี่ยน กลายเป็นสีเทาเข้มแต่ว่าตัวฟังก์ชันของการใช้งานการก่อสร้างทุกอย่างคงมาตรฐานของเจริญทรัพย์ครับ สร้างด้วยวัสดุ SCG อย่างดี3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขก1ห้องรับประทานอาหารครับแล้วก็ด้านหลังสามารถต่อเติมเป็นห้องซักล้างได้แล้วก็มีที่จอดรถได้2คันเลยครับ และก็มีความสวยงามประณีตเหมือนเดิมนี่คือคุณเกตมั่นใจเพราะว่าเขาทำการก่อสร้างมายาวนานมากครับแล้วตอนนี้เขาให้มีการเปิดจับจองแล้วนะครับทั้งซอยรุ่งโรจน์โครงการ2และก็โครงการ3ที่บ้านจันทร์ติดต่อหาทางด้านคุณสุนันท์ครับ 0856321118 ติดต่อกับคุณสุนันท์นะครับ 0856321118 ซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี8รายการเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นเหล็กดัดมุ้งลวดถังเก็บน้ำแกรนิตพัดลมดูดอากาศห้องน้ำห้องครัวนะครับติดตั้งปลั๊กกราวพร้อมครับไปได้เลยครับจับจองได้ แล้วก็มีข่าวดีครับข่าวดีก็คือว่า ทางด้านคุณเกตเองได้มีการนำเอาบ้านที่ก่อสร้างแล้วเสร็จโครงการ 12 นะครับเป็นเจริญทรัพย์วิลล่าโครงการ 12 ครับนำมาลดราคา หลังละ 120,000 บาทสูงสุดหลังละ 150,000 บาทครับ อยู่ที่ซอยชยางกูล 44-2 นะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกชมได้ครับเป็นเจริญทรัพย์วิลล่าโครงการ 12 นะครับอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์ 44-2 นี่ครับท่านสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับลดราคาหลังละ 120,000 บาทและก็ เต็มที่เลยครับหลังละ 150,000 บาทครับติดต่อหาคุณสุนันท์หรือว่าเข้าไปดูเองก็ได้เพราะว่าเป็นโครงการที่ก่อสร้างแล้วเสร็จเรียบร้อยครับ ในขณะเดียวกันหลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถทีนี้ครับไปนี่เลยครับไปที่ทางด้านอีซูซุตังปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับซึ่งเขาเองเป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power แรงจัดและก็ประหยัดน้ำมันนะครับมีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะ4ประตูกระบะยกสูงและก็ออฟโรดอย่างเช่น V-Cross ครับและตอนนี้เขาเปิดตัวใหม่นะครับก็คือตัว Mu X เป็นรถ PPV นะครับMu X ใหม่ล่าสุดครับซึ่งผมเองไปทดสอบมาแล้วนะครับก็เป็นตัวมีทั้งเครื่องยนต์ 1.9 แล้วก็ 3.0 DDI พลานุภาพพลิกโลกนั่นแหละครับแต่ว่าออกแบบใหม่อย่างสวยงามครับขับเคลื่อนนี่โอ้โหครับ เรียกว่าออปชั่นต่างๆนี้ให้มาเยอะมากครับและก็ล้ำสมัยด้วยครับไม่ว่าจะเป็นการ Stop Start ตั้งแต่เรียกว่าสามารถตั้ง Cruise Control นะครับและก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามรถที่วิ่งอยู่ข้างหน้าครับที่เราตามหลังไปนี้ครับสามารถที่จะทำอย่างนี้ได้ครับแล้วก็มีกล้องนะครับถึง2ตัวบวกกับตัวเรดาร์อีกครับ ออกแบบได้อย่างช่วงล่างนี้นุ่มนวลมากครับขับแล้วนุ่มนวลมากครับและก็ประหยัดน้ำมันอีกต่างหากด้วยโดยเฉพาะราคาครับ ราคานะครับ ตัวเริ่มต้นนี่แสนต้นๆ 119,000 บาทครับ ในขณะที่ทางด้านตัวท็อป 157,000 ก็100,000 1 ล้านไม่โทษจะเป็น 1 1,579,000 บาทครับตัวท็อปแล้วออปชั่นเพียบครับถ้าเผื่อเทียบกับคู่แข่งแล้วนะครับราคา ย่อมเยาวกว่าห่างกันนี้ 200,000 ถึง 300,000 เลยครับแต่ว่าออปชั่นมากกว่าครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปทดสอบเลือกซื้อเลือกขับได้ทั้งอีซูซุตังปักภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกนะครับปรับโฉมใหม่ทั้งภายนอกภายในสวยงามมากครับผมเองก็เข้าไปทดสอบแล้วก็ประทับใจครับประทับใจมากทีเดียว และก็ขณะเดียวกันเขาก็มีการเพิ่มรุ่นเข้ามาในส่วนของทางด้านตัว D-Max นะครับมีรุ่น แคปและก็มีรุ่น4ประตู 1.9S เกียร์ออโต้เสริมเข้ามาด้วยติดต่อสอบถามได้ขับฟรี3เดือนนะครับและมีเงินเพียงแค่ 10,800 บาทก็สามารถออกรถได้ครับ ไปที่ทางด้านอีซูซุตังปักภาคอีสานทั้งสาขาวารินเด่นอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกครับไปได้เลยครับแม่พูดแล้วก็ประทับใจนะฮะไปทดสอบมาแล้วก็ประทับใจมากกับตัว Mu X ใหม่ครับคุ้มค่าและก็สามารถที่จะเข้าถึงได้ง่ายด้วยครับ